รู้ตัวหรือเปล่า ว่าคุณเป็นคนไฮเทคหรือ low-tech ถ้าคุณเป็นคน low-tech มีปัญหากับเทคโนโลยีอยู่บ่อยๆบ่นออกมาเลยค่ะ ระบายออกมา Cee ส่งตัวแทนไปรับฟังเรื่องเก็กซิมเก็กซิมของคุณแล้ว แล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนเดียวที่ low-tech วันนี้ เพื่อไฮเทคในวันข้างหน้า
ถ่ายให้ไหมครับหนึ่งสองโอเคครับไปแล้วนะครับ อันนี้คือโดดงานมาถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ เป็นกลุ่มเพื่อนไฮเทคหรือ low-tech ครับผม
ยุคนี้น่าจะเป็นไฮเทคนะ
ไฮเทคค่ะ
ไฮเทค
คะ
ค่ะ
ไฮเทคเบอร์ไหนครับไฮเทคเบอร์ไหนโชว์นิดนึง ใช้สมาร์ทโฟนรุ่นอะไรทุกคนหยิบออกมาให้หมดครับ ทุกคนหยิบออกมา อันนี้ไม่ใช่งาน Mobile Expo แต่อย่างใดนะ เราบอกว่ากลุ่มเราไฮเทคไฮเทคยังไงบ้างครับ
ทำงานกลุ่มอะไรเงี้ย ก็ประสานงานไลน์กลุ่มกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็จะมีคนไม่อ่าน
อ่านแต่ไม่ตอบ
เงียบไม่ส่งแล้วทำไม่ทัน insight ไหม insight
อย่าเอาความจริงมาพูดเล่นค่ะ
มันใช่ มันใช่ มันใช่หมดเลยค่ะ
ใช่หมดเลย มีใคร low-tech ในกลุ่มไหมฮะ ไม่มีหรอ
เพราะไม่มีใครกล้าว่าใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครมีปัญหาการใช้งานอะไรอยากระบายบ้างไหมครับ
กำลังคิดอยู่ อ๋อ พิมพ์ช้า เหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบพูดแล้วก็ไปเลยอย่างงี้หรือเปล่าคะ
อ่าทำเป็นไหมครับ
ยังยังยัง
นั่งเงียบๆ
ใช่ไหม
เนี่ยทำเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นเหมือนกัน
ทำไม่เป็นเหมือนกันทำเป็นไหมครับ
อ่า
ไม่แน่ใจค่ะ
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ไม่เป็นก็บอกไม่เป็นไม่เป็นไรไม่มีใครว่า จะมีคนมาช่วยแก๊งสาววัยทีนแน่นอนครับ มองไปที่กล้องครับ พูดไปดังๆเลยครับว่าแอดไวช่วยที
แอดไวช่วยที
ต่อจากนี้คุณจะหมดปัญหาเก๊กซิม พิมพ์แชทไม่ทันเพื่อน หรืออยากจะแชทอยากจะตอบข้อความ แต่พิมพ์ไม่ได้ มือไม่ว่าง วันนี้แค่นิ้วเดียว จิ้มแล้วพูดเลย ระบบก็จะพิมพ์ให้อัตโนมัติทำงานยังไง เรามาดูกันครับ
สำหรับ Android หนึ่ง เข้าที่หน้า Home Screen สอง แตะที่แอป สาม เลือก Setting
สี่ เข้าไปที่ กูเกิล
เลือก Search and Now ห้า แตะที่ Voice เลือก Language เพื่อตั้งค่ารองรับภาษาให้เลือกเป็น English ยู เอส และภาษาไทย เพื่อรองรับการใช้งาน สอง ภาษา แต่ถ้าพูดภาษาอื่นได้ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ สำหรับ iOS หนึ่ง ไปที่ Setting สอง General สาม Keyboard สี่ Enable Dictation ห้า สะกิดเบาๆให้เป็นสีเขียว
ง่ายใช่ไหมครับ หากใครทำตามไม่ทัน มาดูย้อนหลังได้ที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ